สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้ย่าก็จะมาย้ำเน้นเรื่องการเรียนรู้ด้วยตนเองนะคะ อยากจะบอกว่าที่ย่าสามารถที่จะคิดหาวิธีการหรือกระบวนการในการเรียนรู้ของย่าเองได้เนี่ยก็เพราะว่าย่าเป็นคนที่เอ่อเรียนรู้ด้วยตนเองมาโดยตลอดนะจะสอบตกจะอะไรก็หาวิธีไปเอง ทีนี้จากการที่เราได้ฝึกฝนที่จะไปสู่เป้าหมายด้วยตนเอง มันก็ทำให้เราเกิดการเรียนรู้ การเรียนรู้วิธีการที่จะหาหากระบวนการหาวิธีการที่จะมุ่งไปสู่เป้าหมาย ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงได้บอกว่าถ้าเราสามารถทำอะไรได้ด้วยตนเอง คุณก็จะคิดหาวิธีได้ด้วยตนเอง ใช่ไหมคะ คุณก็จะเป็นเจ้าของทฤษฎีได้ด้วยตนเอง ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมือนอย่างในต่างประเทศเนี่ยที่เขาปล่อยให้เด็กคิดให้เด็กทำนะคะในวัยอันสมควรเนี่ย ตัวนั้นเนี่ยก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่สนับสนุนให้เด็กๆเหล่านั้นเนี่ยสามารถที่จะคิดจะสร้างอะไรได้ด้วยตนเอง แล้วทำให้เขาเนี่ยเป็นเจ้าของทฤษฎี แล้วมาให้เราเป็นคนที่วิ่งตาม ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำไมเราไม่เอาวิธีการนั้นมาใช้กับวัฒนธรรมเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะเราลองปล่อยให้เด็กของเรารู้จักที่จะเรียนรู้ด้วยตนเอง ฝึกฝนหาวิธี ใช่ไหมคะ เพื่อให้เกิดเป็นนักนักคิดนักสร้างสรรค์ นักประดิษฐ์ ใช่ไหมคะ เรามาสร้างเด็กๆของเราให้เป็นให้เป็นนักคิดนักสร้างกันดีกว่านะคะ ให้เรียนรู้ด้วยตนเองสิคะนะคะ อย่าเข้าโรงเรียนกวดวิชามากนัก หรือว่ามีติวเตอร์เยอะๆนะคะ บางทีมันทำให้ความคิดสร้างสรรค์ ปุ่มของความคิดสร้างสรรค์มันมันไม่ทำงานค่ะ สำหรับวันนี้ก็มาสั้นๆแค่นี้ค่ะ สวัสดีนะคะ